ได้แล้วครับผม ไก่ย่างทาปลาร้าของผมนะ หอมมากครับตอนนี้ หอมฉุย กินในรถเลยครับผม ฟาดในรถพี่น้องหิวหิวหิว Hello YouTube สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ครับวันนี้ที่นครหลวงเวียงจันทน์อีกแล้วครับมา แวะซื้อ ไก่ย่างทาปลาร้านะครับผมทำไมต้องนึกนานสักขนาดนั้นด้วย ครับ ร้านเล็กๆริมถนนนะครับที่นครหลวงเวียงจันทน์ นะครับ มีส้มตำด้วยนะครับมา เดี๋ยวเราไปซื้อเดี๋ยวผมซื้อครึ่งตัวนะครับกินคนเดียว นะ ตัวก็ประมาณ 35,000 กีบนะครับก็ประมาณ100 บาท ค่าตัวหนึ่งก็70,000 กีบ ประมาณ200 บาทนะครับผม ก็ตัวใหญ่พอสมควรนะ ตัวไหน70นี่หวะ
นี่
นี่70 ใส่
โตยังบ่สุกเทื่อ
70บ่เนี่ย
แม่น
นี่เลย
อันนี้35ได้ 30ได้30
35เครื่องโต เออเอานี่ใช่คิดคนเดียว ตัวไหนก็ได้เอาตัวใหม่ๆเด้อ
ตัวใหม่เบิด
โอ้ยหอมเด้ ต้องได้ขางก่อนวะ นี่แม่ค้ากับงามงาม <laughs> ปิ้งไก่ทาปลาแดกซื้อดัง อันนี้ที่เพิ่นเอาลงเงินโซเชียลนะโมเมนต์ที่คนละห้านหรอ
เอาลงเฟซอ่ะ
เออลงเฟซนั่นแหละนี่วะอ๋อ
เอา
นำมากินจนได้เนาะไอ้กันเนาะ
โนนคอจ้ะ
แมน
แม่อันนี้ล่ะ
เครื่องโตกระแถมเต้ตำหุ่งนะ บ่แถมบ่ ไก่ย่างทาปลาร้าครับพี่น้อง นี่ครับ มีปลาย่างด้วย นะฮะ เนี่ยครับ ต้องได้ส่อง มีรั้วกั้นต้องได้ส่อง นะครับสับแล้วเอา รอเดียนดูเอา ชุกแล้ววะเนี่ย
สี่ซับแล้วก็อุ่นใหม่
โอเค เพิ่งโตกระแทมที่ตำหง <laughs> บอกว่า ต้องส่งตัวได้น่าจะว่าเนาะ
<laughs>
สับแล้ว หอม หอมมากครับทุกคน หอมชุยน่ากินเอาดังมาใกล้ๆ ไก่ท่าปลาไดไก่ตาปลาล่า โอ้ยห่อนแดดได้สิซุกเลยคนเนี่ยก็ได้
แล้วทำอะไรไง
เออ ญาติจาเนาะไอ้กันเนาะ ไก่ย่างทาปลาร้าอยู่แถวนั้นเขาเรียกเขาเอิ้นหยังก่อนเนาะท่านนนข้อเนาะ บ้านนนข้อเนาะ ไก่ย่างทาปลาร้านะครับเป็นร้านเล็กๆริมถนนนะครับ บ้านโนนค้อนะครับผมนครหลวงเวียงจันทน์ นะครับ มีข้าวเหนียวด้วย ครับ น่ากินมาก
มา ถึงเวลาหม่ำกันแล้วพี่น้อง ข้าวเหนียวซะหน่อยไหมกับส้มตำมันสุดยอดไปเลยเนาะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แหละครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ